ได้มาแล้วทุกคน แป้งโมจิไดฟูกุ เป็นเพราะค่อยเอาไปแช่เย็นหรือเปล่าหืม อืม มา เอาแบบ โอ้มันเป็นจังสี่บ่สู โมจิ ไดฟูกุรูปผักสาบก่อน อืม อืม นี่ทุกคน ทุรักทุเลพอสมควร อือหือ คิดซะว่ามันคือองุ่นไซมัสคัต อืม อืม ทุกคนคือเราไม่สามารถเอาออกจากถุงได้อะ มันมันมันเหนียวอย่างที่เห็นเนี่ย โอ้ อืม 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 แป้งเขาจะมีความหวานแต่ไม่มากนะทุกคน อืม กินได้กินได้ แล้วอันนี้จะกินกับพริก แป้ง โมจิไดฟูกุ พริกสกรู อืม เป็นไงล่ะ กรรไกรอยู่ใส่วะ กรรไกรไม่มีใช้มีดตัดมาจ้ะ อืม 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 เข้าท่า กินกับผักก็ได้ทุกคนนะแต่นี้เขาไปแช่ตู้เย็นหรือเปล่าเกี่ยวกันไหมอ่ะ อืม อืม อืมพริกเผ็ด โอ้ย เขาจะปั้นได้ยังไงเนี่ย อืม น้องพริกหักทรงหมดเนี่ยเอา อืม อืม อืมพริกเผ็ดอ่ะ อืม ห่อได้ยังไง ทำยังไงแป้งจะไม่ติดมือหืม อันนี้จะเป็น แป้ง โมจิไดฟูกุพริกสเปน โอ้ทุกคน โอ้ย มันเป็นไงเดี๋ยววะ คือไม่อยากให้แป้งมันติดมือนะ ก็เลยต้องทำอย่างนี้นะแม่นะ เข้าใจกันนะ เอาแบบนี้เอา เอา เราจะเอากรรไกรตัด กินยากกินซ้าเนี่ยกรรไกรเอามีดเอามีดตัด ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ อร่อยไปอีกแบบนะ นี่ อืม แป้งโมจิไดฟูกุ แป้งไม่หวานมากนะทุกคนกำลังพอดีอร่อยเลย มาจ้ะ อืม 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 อร่อย หวานไม่มาก จะประมาณแบบว่าอารมณ์กินกับสตรอเบอรี่อ่ะทุกคน อืม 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 แต่แป้งเขาจะเหนียวติดมือเด้อ อืม อืม อืม